สวัสดีค่ะ ลิลลี่เหงียนนะคะ วันนี้ลิลลี่ก็อยู่ที่ร้านอาหารชิวๆนะคะ ร้านอาหารร้านนี้ก็เป็นร้านอาหารของพี่สาวแล้วก็พี่ชายตัวลี่ก็ได้มีหุ้นที่นี่นิดๆหน่อยๆ ตอนที่โดนโกงก็มีร้านนี้แหละที่พอประทังชีวิตไปได้ในแต่ละเดือนก็ไม่ได้อะไรมาก แต่ลี่อยากจะบอกว่าร้านอาหารชิวๆของลี่ตั้งอยู่ที่สี่แยกเหม่งจ๋ายนะคะ ถนนประชาอุทิศนะคะ อยู่ตรงข้ามร้านอาหารนาทองนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมารับประทานอาหารอร่อยอร่อยที่ร้านเราลี่เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงรู้แล้วว่าร้านชิวๆอยู่ที่ไหนหลาย ๆ คนก็เคยได้มารับประทานอาหารที่นี่ลี่การันตีว่าอาหารที่นี่สดใหม่มาก ไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ ก็คืออร่อยมากนะคะปงปลานี่คือสุดยอดสดทุกวันนะคะ แล้วก็มีดนตรีเพราะๆด้วย แล้วลี่ก็อยากกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจคอยสอน แล้วก็คอยผลักดันให้ลิลลี่ได้เป็นดาราท่านหนึ่ง แล้วถ้าเกิดพี่ไม่ได้ผลักดันหนู ไม่ได้รักหนูไม่ได้เอ็นดูหนู หนูก็จะไม่มีโอกาสได้เป็นซุปตาร์ในวันนี้ เพราะฉะนั้นลิลลี่ดีใจมากๆมากๆมากๆจริงๆที่สัญญาว่าลี่จะระมัดระวังคำพูด แล้วก็ลี่จะไม่ทำตัว จะพยายามทำตัวไม่น่ารักน้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าแต่ว่าใคร หลายๆ คนบอกว่าลี่เป็นคนที่เยอะจริตเยอะกระดงกระแดะลี่ขอโทษ อันนี้คือเรื่องจริงนะลี่ก็ มันลดไม่ได้จริงๆอ่ะ เพราะว่าลี่ก็ จะพยายามนิ่งแล้วกันนะคะ แต่ก็ ลี่อยากจะสร้างสรรค์ความสุข อยากจะสร้างสิ่งดีๆ ให้ FC ทุกคนได้มีความสุข ขอโอกาสให้ลี่ได้อยู่ในหัวใจพี่ๆนะคะ ใครที่ไม่ชอบลี่ให้โอกาสเด็กคนนี้หนูจะเป็น น้ำ ไม่เต็มแก้ว เป็นคนครึ่งแก้ว พี่สอนอะไรมาหนูก็จะรับฟัง แล้วก็จะปฏิบัติตามที่พี่ๆสอนมาแล้วหนูจะทำทุกอย่างเพื่อเอาอกเอาใจพี่ ให้พี่รักหนูให้ได้เลยไม่เชื่อคอยดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมร้านอาหารชิวๆของหนูด้วยนะคะ ตรงสี่แยกเมงจ่ายค่ะ ขอบคุณค่ะ
อีกนิดนะคะเป็นแสดง MV ล่าสุดเป็นยังไงบ้าง
โอ้ วันนี้เร็วๆนี้วันที่ 22 จะถึงนี้ค่ะ ก็ลี่ก็ได้เป็นนางเอก MV ของพี่เอิญเดอะสตาร์นะคะ ในบทเพลงเพียงแค่เงานะคะ แล้วก็เร็วๆนี้วันที่ 23 นี้ก็ต้องไป จังหวัดบุรีรัมย์ไปแสดง MV เป็นนางเอก MV กับบทเพลง น้ำตาพญาครุฑนี่ก็เป็นนางเอก มีพระเอกก็คือพี่ออฟธนพลนะคะคู่กันแล้วก็มีภาพยนตร์ด้วย ภาพยนตร์พญานาคก็ได้เป็นนางเอก มีภาพยนตร์เลี้ยงรุ่นก็เป็นนางเอก มีภาพยนตร์โคกันโหลกของพี่พจน์อานนท์ยังไม่พอ มีภาพยนตร์พี่พจน์อานนท์ให้โอกาสอีกแล้ว ให้ได้เป็นนางเอกของเรื่องอะไรนะ แจ็คโคตรซิ่งโคตรแซดเหรอ แล้วหนังเรื่องอะไรนะ แจ๊ด แจ๊ด
อุบไว้ก่อนก็ได้ทำไม
แจ๊ดหนังเรื่องแจ๊ดอะไรสักอย่างหนึ่งอะแจ๊สซิ่งอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ แล้วก็ มีละครของบอสณวัฒน์ด้วย แล้วก็ที่จะทำ อยากจะบอกว่าเสียงนี้ แม้จะเสียงไม่ดีแต่หนูลิลลี่ จะพยายามฝึกร้องเพลงทุกวัน เพื่อเอาใจ FC ทุกคน และหนูลิลลี่จะทำซิงเกิลเพลงเป็นของตัวเอง จะบอกว่าปังแซ่บปุริเย่แน่ๆ แล้วพบกันนะคะ ขอบคุณค่ะ